พวกเจ้าชู้ไก่แจมันแกล้งเดินมิแลคน วางแผนชนหนึ่งฤทัย พี่ทองอะ แล้วนี่น้องใจ อกเหมือนจะแตกมาถูกกระแทก แล้วด้วยกำลังร่างผู้ชาย มือขวาซ้ายมันกอดสาว ไอ้บ่าวได้กำไร ยังเอาจมูกมาถูกแก้มน้องข้างซ้ายนี่พี่นี่ จูบกันค่ะ มิเรียกว่าคนมักง่าย แล้วเรียกว่าชายแบบไหนล่ะนี่ พี่ทองขอโทษแล้วหน้ามน สาบานได้มิเจตนาชนหนึ่งฤทัย มิรู้ว่าใหญ่หรอยจัง มาแอบยืนอยู่หลังชาย ขอโทษนะครับ ขอโทษ ผมไม่เห็นน่ะ น้องหนึ่งมายืนอยู่ตอนไหนอ่ะ ไม่เห็น ขอโทษ น้องหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ มันแหลงได้สองคำมันแล้วขอโทษ ไม่เห็น ไม่เห็น ขอโทษ ชนแรงไหมน้อง ไม่แรงไง หนึ่งล้ม เจ้าพุทโธ ไอ้แกไปเอาใบเบลที่คุยหวาดครอ หัวฟาดพื้น ไม่ถึงพื้นน่ะสิ เอาแล้วล้มแล้วไม่ถึงพรือ พอหนึ่งเสียหลักล้มหัวจะฟาดพื้นน่ะ มันกระโดดเข้ามากอด กอดน้องหนึ่ง ค่ะ ไอ้ยะ กอดตรงไหน ก็ตรงนี้อะ ใต้ถุงเท้ามัน ไอ้บ้า กอดแรง ไม่แรงไง อกหนึ่งอะของมันแนบกันสนิท และจมูกมาโดนแก้ม ไม่ขายในบินทีเดียวแทงร่องเลยเลยเลย พี่ทองพูดเองวะ น้องหนึ่งพูดเปล่าวะ แหม พี่ทองระวังตัวหน่อยนะ มันมากันสองสามคน ไอ้ยา ไอ้ยา น้องหนึ่งอย่าไปคิดของนั่น พี่ไปรบเวียดนามมาเท่าใดเวินเวอร์ พี่ไปลงเครื่องบินรัสเซียนู่น โอ้ ไปออกเติบนะ ผมว่ามันเสียเวลานะหนึ่ง ผมขอโทษแล้ว คุยกับพี่ทองก่อน ไปที่พี่ ครับ หวัดดีครับลุงทอง ดี มึงเงินคมสันหรือพันสิงห์อะ จูเหมือนกันสองคน อ๋อ ผมพันสิงห์ครับ คมสันนั้นเป็นผี เป็นผี ครับ ชนเวอ ชนเวอ ครับ พันพรือได้ชน ผมไม่เห็นครับ ไอ้ยะละก็ นี่คนหนึ่งหมดกัน เดี๋ยวมึงมาบอกว่า แลไม่เห็น มึงแหลงให้พอสั้นฟังได้ที่ นี่กลางวันกลางคืน กลางวันครับ เวลา 10 โมงครึ่งครับ 10 โมงครึ่ง ดวงอาทิตย์กำลังเปล่งแสงรัศมีด้วยกำลัง 70 องศาเซลเซียส แสงสว่างทั่วไปหมด หนูออกจากรูสามารถมองเห็นไปได้ทั่วทิศ แต่มึงมามองไม่เห็น มองไม่เห็น ผมจะให้ลุงนุ้ยกับลุงเท่งวิ่งแข่งกับลุง วิ่งแข่งบนถนนนี้ ใช่ครับ นี่ถนนสาธารณะ ไม่ใช่ที่วิ่งแข่ง ถ้ามึงวิ่งแข่งต้องไปในสนาม มีกรรมการ เสียงนกหวีดดังต่อยวิ่ง ไม่ใช่แหน่งๆ ถึงมึงอีวิ่ง ไอ้ร้อย ผมกำลังคุยอยู่กับพันสิงห์ มึง ไอ้ไร เดี๋ยว ผมไม่บายก็เป็นหวัดเดี๋ยวจาม อ๋อ ไหนแหละใบอนุญาตจามนี่ มึงเป็นหวัดรุ่นไหน หวัดประเภทไหน มึงจามออกมาพรือตากับดูถูกกู ไม่ครับ ผมคันคอนี่ คันคอ ครับ คันมากไหม มากครับ พี่ทอง ทำไมอ่ะ อีวันคอไอ้นู่นนี่มึงคัน ทีหลังมึงจำในขณะที่กูพูด ถ้ามึงอีจามไม่ได้ มึงต้องขออนุญาต มึงจามโดยไม่มีใบอนุญาต ผิดมาตราที่ 55/7 ถนนเพชรเกษม ไอ้นั่นแหละที่ปั๊มมัน โอ้ พี่ทอง ลุงทองครับ ผมว่าเสียเวลานะครับ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แล้วมาพูดกันอยู่ตรงนี้ เอ้า แล้วมึงกอดมึงไปพูดได้ว่าลูกสาวพ่อขุนเดโชชัย หนึ่งฤทัยผู้สวยที่สุดในตำบลบ้านชนแดนนี่ มึงกอดแล้วจูบแล้ว ขนาดแฟนเขาเองก็ยังไม่กอดยังไม่จูบ ใครอะครับ แฟน ให้ทองเด็กอีหอเนี่ยนะ เฮ้ยแม่เอ้ย น้องหนึ่ง ค่ะ น้องมีแฟนแล้ว ค่ะ ใครแฟนน้องหนึ่ง ใครรู้ มันปรำนักหนา มันปรำนักหนา ใครแย้มพ่อแต่งแดงนี้ แล้วจะให้ทำไงอะลุง ทีหลังมันไม่ได้นะ มึงจำ ครับ แล้วก็จามไปนี่ เฮ้ย แต่เดี๋ยวมันสั่งแม่ ใจลุงไม่ตายโหงไงนี่ ครานคนพาล บอกว่ากูนี่สั่งไอ้เฮ้ย สั่งไอ้จาม คุณหนึ่งก็มีภาระหน้าที่ ผมก็จะไปบ้านคนรักครับลุงทอง เพราะนั้นมันเสียเวลาผม นายพันสิงห์เนี่ย เป็นลูกแม่จันวิสา ผู้หญิงทุกคนก็เหมือนแม่ครับ ผมไม่เคยจะคิดไปพูดหรือไปทำให้ผู้หญิงเขาเสียหายครับ ผมไม่พูดอย่างนั้นแน่ อีจามเหลา อีจามเหลา ครับ ชื่อไรมึง หนูนุ้ย เกิดวันไร เกิดวันไร วันจันทร์ครับ แล วันอาทิตย์หมอว่างไม่เกิด ไปเกิดวันจันทร์เนี่ยยุ่งหมอแหม ใช่ไหมเกิดวันอาทิตย์ ไม่รู้แม่ ผมไม่ใช่อีจามนี่ คนหลังว่าไอ้จามไม่มีไร จามเบงไอ้เบา ปากเป็นคือจามเบงที กูว่าแล้วมันปอบเข้ามั่งแหละ ถอดเกือกเดินนี่เล่า กูแหลมเกลือไอ้หนุ่มมึงอย่าไปล้างอีดิ อย่าไปล้างอีดิ อย่าไปล้างอีดมาจริงลุงเท่งครับผมขอร้องลุงผมให้สัญญากับแม่แล้วเราอย่าให้มีเรื่องวุ่นวายเลย กูสอนมึงอยู่นี่แต่ว่าคนเรานี่ล่ะเนื้อมึงจำไม่ได้ไอ้ปั้นเดี๋ยวว่าโบแอปโบเอานี่เลี้ยงไว้กับมันกินนี่ไม่จะรู้จักเจ้าของเรือน ปัดเบื่อว่าทอง ก็เรานี่ต้องมึงแหละวันนี้ดูพี่น้องชาวสวนยางนุยตายเลย มึงไปแลเมืองตรังนะ3 โลยางไม่ได้สักโลปลาทู ของทุกอย่างมันแพง เราดีกันดีว่ากูมีส้มตอนมึงมีส้มม่วงในพึ่งพาอาศัย คนเรานี่ต้องอยู่กันด้วยรักสามัคคีแบบพี่แบบน้องมึงก็ไม่ใช่อย่างไรกูก็ไม่ไร มึงแทงกูตายกูได้พ่อหลวงมึงได้หมด แต่ถ้ามึงดีกับกูไอ้ทอง บางทีก็มึงถือไม้เม็ดกูไปช่วยหาบได้มึงก้าวแหมมึงแก็บมัน มึงคุยไรมาไหนนู่นนุ้ยว่ากับไก่กับมันเหว่ง ไม่ใช่ตายแหมมโลกหน้ากันเหรอ กูแลมันเกินเสียแล้วมันพันพรือ กฎหมายฉบับไหนที่ห้ามเอ่ยห้ามจ้างมันกฎฉบับไหน หลานบ่าวกูไปชนกับ พวกเด็กครูถ้ามึงไม่พอใจแจ้งความไปต้องเจ้าหน้าที่ก็มี ทำแผนที่เขาไม่พอใจฟ้องร้องต่อศาล ศาลโดยต้องคนสั่งผิดสั่งถูกไม่ใช่มึง มาสั่งห้ามเอ่ยสั่งห้ามจ้างมันพันพรือ แหลงแลที โอ้ เรียกว่าเท่งเข้าใจผมผิดหลาย ใครอะทอง แล้วหลานแม่ก็เลย มันเท่งผมทอง ญาติครับ เป็นญาติกันเหรอลุงเท่ง แล้วไม่ญาติพรือแม่ทองก็ได้พ่อผม นะทองนะ ครับ โอ้ ครับเป้ทอง ไม่ไป แต่ไปก็ไป กูจะกูนั่นได้ดิ เดี๋ยวก็ใจเยอะ ขอโทษนะ เพราะมันหลานบ่าวพูดกันนั้น อ๋อ เลยครับ ครับ เลยพันพรือพันถึงมันแก้ไปแควนมันนัด เอาอย่างนี้ดีกว่า เอายังไงดีพี่ทอง ไปมานั่งคุกเข่ากราบเท้าสักโหลตะ คือถ้ามันว่ามันกอดแล้วจูบแล้วเราก็แหลงมันคุกเข่ากราบเท้าแล้ว นั้นนายพันสิงห์เข้ามา ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืด นั่งตรงนี้คุกเข่า กราบเท้าแล้วบอกว่าขอโทษที่ชนหนึ่งฤทัย 1 โหลใช่ไหม ครับ ต้องกราบโหลลุงเท่ง พระเราไหว้สามทีนี่น้อง ไอ้นี่มันแกล้งประจานมึง ไม่ต้องกราบไป มันน่าเกลียดมั้ง กราบก็เหมือนกราบแม่ ก็ถ้ากราบสามทีพอ อย่าถึงโหล ไอ้นุ้งไปต่อรองแล้วที อย่าถึงโหลที ต่อรองมันได้ดูแต่ต้องอยู่ดู ไป แต่กูยืน ยืนวันนั้นมาพ่อกับกูก็ว่ามึงยืนอยู่เหรอ จังช่วยได้ได้ปะ หลานเออหนึ่ง ค่ะ บ่อน้ำหน้าบ้านลุงนุ้ยขุดให้แล้ว พอคุณเนี่ยโจใจแกให้ร้อย ลุงไม่ใช่เอานี่ ค่ะ ขอบคุณลุงนุ้ยค่ะ ทำไมล่ะจ๊ะ ไว้ต่อรองสักนิด ให้พันสิงห์กราบถึงโหลได้ไหมหลาน ลุงนุ้ยจะต่อรองเท่าไหร่ ให้มันกราบสัก 12 ทีพอแล้วนะ อย่าถึงโหลหลานเนอะ ค่ะ เห็นแก่ลุงนุ้ย ขอบใจอีกแหละเท่งกู อันแต่กูไม่แหลงเคยรู้ว่าพรือ ไอ้นุ้ยว่าพรือ น้องหนึ่ง จะมาต่อรอง ไปใหญ่นายพันสิงห์กราบขอขมาถึงโหล ต่อรองได้แล้ว ขอแค่ 12 ครั้ง ลดไปเลยแล้วใหญ่ โหลเหรอกันโหลเหรอ ไปลด 12 ไรแล้ว รวนเพื่อไอ้โกนี่บอกกันสักที หนึ่งครับ ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืด ผมพันสิงห์กราบคุณหนึ่งขอขมาครั้งที่ 1 นะครับ ที่ผมชน ผมพันสิงห์ลูกแม่จันวิสากราบขอขมาครั้งที่ 2 ครับ ผมพันสิงห์ลูกแม่จันวิสากราบขอขมาครั้งที่ 3 ผมพอแล้ว พ่อ พ่อ ฮะ พอแล้ว กราบพระกระสามที ไปนะ ไปไม่ได้นะ เขาไม่ให้ไปอะ มึงเดินไปนี่ เดินเลย เดิน ขอโทษนะครับ ลุงเท่ง อย่าให้ผมไปไม่ได้ อย่าให้ไป อะไร กอดไว้ กอดไว้ หนึ่งนี่จะมากอดผมเองนะเนี่ย ไปไม่ได้ ยังกราบไม่ครบตามจำนวนนะ โอ้ย ลุงเท่ง มันกัดนิ้วผม จูบเลย กัดจูบเลย ปล่อยนะครับ ไม่ปล่อย พี่ทองมันจูบ จูบกะกอดเข้าไป อย่าปล่อย เรื่องจูบเรื่องมัน ลุงเท่งครับ มันกัดนิ้วครับ ถอดเสื้อเสีย ไอ้พันสิงห์ พี่ทองมันถอดเสื้อ กอดไว้ กูถอดรู้แล้ว กูไม่รู้แล้ว ชาติเบื่อจริงเบื่อไอ้ทอง พาใครไปชนตรอกกระทิงแดง กูได้แรงอก เห็นไหมมันบินขึ้นตายกูกับทูนู้น อ๋อ แต่หมดเสียทุกอย่าง เท่านั้นนะ ก็ยืนนางเนตรมอง หลานมาคิดนี่ผิดกฎหมาย กว่าจะรู้ตัว เราชั่วตั้งใจตั้งกายเป็นคนร้าย จะคิดลุงนาชนิดใด ลุงเท่ง ทำไงครับลุงกันนี้ นี่หนีไปไหน อ๋อ หนีไปได้เพ่ไป แต่เรื่องไม่หนี เดี๋ยวไอ้ทองไอ้รบงั้น ฮะ ไอ้ทองไอ้รบงั้น มึงหนีนะ ไอ้ทองมาเนอะ นะ ผมไปก่อนนะลุง ไปแล้ว อย่าบอกไอ้ทองนะ ครับ ลบอะไรแล้ว เกือก อยู่ไหน มึงใช่เยิน เอา รำคาญไอ้ตายโหง อันตายตรงมาทุกจัด แต่มึงเคย โอ้ นะ เห็นกูเสียคน โอ้อนาถวาสนานี่จะตาน้อง ก็นายยืนร้องไห้ อดเสียตาชาย หนึ่งจะกิจจะนิดไหน ตาลาละลัง ปันสิ่งนี้ไม่เลี้ยวหลังมาห่วงใหญ่ ตัดสินใจจะไปบอกกล่าว ลาวแม่จันวิสานาง รู้ว่าผิดกิจนี้จีนัก ตุกนัก มองเมียนแสงสว่าง เจ้าหน้าที่เดินมาจากวัง วังตามนางเง้นนุ่มน้อยตาข้างมองฟ้า และป้าสนใจ อ้าวพ่อหนุ่ม ทำอะไรไปยืนเหม่อมองฟ้าอยู่คนเดียว อ้าว เดี๋ยว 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 หยุดก่อน คุยก่อน ทำไมอะ วิ่งหนีทำไม อย่าตามผมมาครับ อะไรอะ หยุด ฉันบอกให้หยุด แหมตั้งกุ้งมาจับกูได้ตัวเดียว ลุกขึ้นมา ชื่ออะไร ชื่ออะไร หนูไปได้แล้ว ฉันติดแหมแล้วกูบอกชื่อไอ้เท่ง ตัวกูติดแต่ชื่อไอ้เท่ง ฉันถามว่าชื่ออะไร ชื่อเท่งครับ ชื่อเท่งครับ เด็กคนนั้นที่เจอฉันแล้ววิ่งหนีชื่ออะไร ชื่อพันสิงห์ครับ ทำผิดอะไรมา เห็นหน้าฉันวิ่งเลย เดินป่ากัน อะไรนะ เดินป่ากัน เป็นไงเดินป่าเป็นไง ฉันไม่เข้าใจ เดินอะไรนะ เดินป่ากันนั้น เป็นยังไงเดินป่า คือคนมาแต่ปลาหนูมันแคบไปปลานี้ คนทุกป่ามาแต่ปลานี้ ลึงลังไปปลาหนู คนที่มาแต่ปลาหนูไม่รู้ว่ามีคนอยู่ปลานี้ ป่าตึง เป็นไงป่าตึง กูปายแล่ปลัดไปแถวนั้นอย่างนั้น นายพันสิงห์ออกมาดิ คนเราทำผิดต้องกล้ารับผิด ลูกผู้ชายอะ ฮะ ใช่ครับ แม่ผมก็สอนอย่างนั้น เออ พรรคพวกมีกี่คน สามครับ เรียกมาให้หมด ออกมาเลยลุง ทำผิดมันต้องกล้ารับผิด เออ ลูกผู้ชาย ออกมาดิลุง ชื่อพันสิงห์เหรอครับ ไหนเรื่องเป็นไง ผมจะไปบ้านคนรักครับท่าน แล้วบังเอิญว่า หนึ่งฤทัยลูกของพ่อขุนเดโชชัยที่เราเคารพท่านทั้งบ้านเนี่ย เธอเดินไปไหนผมไม่ทราบครับ มายืนอยู่ข้างหลัง ผมจะให้ลุงทั้งสองวิ่งแข่งกัน บังเอิญไปชนเธอล้ม ขอโทษหรือเปล่า ขอโทษแล้วครับ แต่พรรคพวกเขายุยง เขาจะให้ผมนั่งคุกเข่ากราบเท้าหนึ่งโหล แล้วได้กราบไหม ผมกราบไปสามครั้งครับ ลุงเท่งบอกพอแล้ว กราบพระเราก็กราบสามครั้ง นี่มันเป็นการประจานกันแล้ว ได้กราบสามครั้งครับ ลุงเท่งบอกไม่ให้กราบ ผมจะเดินไม่ให้เดินครับ จับมือผมเนี่ยกัดนิ้ว มีรอยฟันอยู่เลย พูดยังไงขอร้องไงไม่ปล่อย ลุงเท่งสั่งให้จูบ เอ้า นายเท่งสั่งให้เธอจูบหนึ่งฤทัย ครับ จูบไหม จูบครับ พอจูบเธอข่วน ลุงเท่งสั่งให้กอดครับ เธอก็จำเลยที่ 1 นายเท่งก็จำเลยที่ 2 แทนที่จะห้ามปรามเด็ก เตือนสติเด็ก ไปสั่งให้เด็กทำอย่างนั้นน่ะ มันเรื่องอะไรนายเท่ง คือตอนแรกกันครับ ฉันถามนายเท่ง ไม่ได้ถามคุณ นั่นพันปรือเรา ไหนนายเท่งลองให้เหตุผลนี่ทำไมไปยุยงให้นายพันสิงห์กอด คือ เอาอีกแล้ว คนยืนกลางเมื่อกี้ถามบอกชื่อเท่ง ไอ้ตอนนี้ทำไมไม่พูด พอเขาไปวิ่งแล้วเติมมันให้กันวะ แหมรักสิ้นจือเลยหนุ่ย กูว่าสู้ไม่มาแล้วแหละ อาจารย์ครับ ผมขอโทษ ในทางกฎหมายมันขอโทษกันไม่ได้ มีแต่พ้นโทษ รับโทษ หรือภาคทัณฑ์โทษ ขอโทษอะไร ผมชื่อนุ้ยนี่ครับ อะไรเมื่อกี้ไม่บอกชื่อเท่ง โกหกครับ ฉันเดินทางมาปฏิบัติภาระหน้าที่ตามกฎหมาย นครเวสาลี บุคคลใดเจตนากล่าวเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่โทษ 10 ปี ชื่อหนูนุ้ยโกหก 10 ปี แต่ถ้าเจอเท่งยุยงเด็กให้ทำผิดทางเพศ 10 ปีเท่ากัน แม่เท่งรถตู้รถตู้เท่ากันแล้วคู่กันนั่น ท่านครับ ผมขอรับโทษครับ ปล่อยลุงนุ้ยลุงเท่งไปเถอะ เพราะผมก็โตแล้วครับ ฮะ พันสิงห์ ครับ นี่แหวนของใคร ของแม่ให้ของขวัญวันเกิดผมครับ เดี๋ยวฉันดูหน่อยดิ ผมไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไร แต่ฉันดูหน่อย นี่มีตัวอักษรจารึกว่า ยส ครับ มันหมายถึงอะไร ยส นี่คืออะไร อันนั้นแต่ชัดมาเดียว อะไรอะ ยส แม่เธอชื่ออะไร แม่ผมชื่อจันวิสาครับ จันวิสา ครับ โอ้โห แน่นอน นอนแน่ประกันไม่ได้ ที่นิ้วมือแม่เธอมีแหวนอย่างนี้สักวงไหม มีครับ มีตัวอักษรจารึกว่ายศไหม ท่านรู้ได้ไง ใช่ไหม ใช่ครับ นำฉันไปเจอแม่เธอเดี๋ยวนี้ ทำไมครับ นำฉันไปเจอแม่เธอ อาจารย์ครับ เหมือนกัญชาอยู่ในป่าพลูอะเนาะไหม สิ่งเสพติดเอาทั้งนั้น ใครปลูกไว้อะ เท่งครับ แหมมันติดกัน มันเก็บซ่อนไว้กับใบพลูไปขายเด็ก กัญชาครับ ของนายเท่งครับ เราเนี่ยเหรอ กูยังเจอเท่งอยู่เลยนะนี่ อ้อ ท่านสงสัยในธำมรงค์วงศ์น้อย ยืนใจลอย มิได้ทำผิดจะคิดแบบไหน ถึงกลัวก็ต้องกล้ารีบกล้าไกล นำกาไทยขึ้นประสบ ปอบจนนี้ เลิกขึ้นไป ปอบจนนี้ หน้ามหานครศิลาทอง วันนี้เป็นวันครบกำหนดที่พวกยักษ์มาร จะเข้ามาอาละวาดจับกวาดต้อนประชาชน นายคมสัน นายเปียก นายพูนแก้ว วีรชนคนกล้า ยืนรอเวลาให้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เขาจะวางแผนต่อสู้ยักษ์มารอย่างไร ครับพี่น้องติดตามทำความเข้าใจจากนิยาย ก็กลายเป็นวีรชนคนกล้า แล้วนายเปียกนายอยู่หน้าวัง ก็กลายเป็นวีรชนคนกล้าที่อยู่หน้าวัง รอมารัง จะมาถึงวังเวลาไหน หิวโหยอยู่ในป่า รอแทบจะขาดใจแต่เดี๋ยวนี้ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ช่วยประชาชน ดูที่พูนแก้ว มนุษย์เรามันแน่นอนตรงไหน เราหิวไม่มีอะไรกินวันนี้จนไม่รู้จะกินอะไร แต่พี่ว่ามันลำบากนะน้องคมสัน ลำบากไงอะครับ นี่น้องแลนะครับ ไม่มีใครที่จะเดินสัญจรในยามค่ำคืน คนนั้นแกถูกยักษ์หักขาว่าไปไหนไม่รอด แกว่าลูกเออ สูมาช่วยอันดีแล้วแหละ แต่ว่าขนาดว่าปืนใหญ่ของนครศิลาทองกับ ยักษ์ยังเคี้ยวกรึบกรึบกรึบ เหมือนเราเคี้ยวหนมทองม้วนนั้นเปียก ขนาดเหล็ก มึงคิดแล แล้วเราอีสู้พรือกับยักษ์ เราไปได้ดีหวา โถพี่พูนแก้ว เรารับอาสาเขาแล้ว อีสู้พรือเปียก ตัวใหญ่มันต้องกินตัวเล็ก พี่เปียกคิดยังไง มึงอย่าไปเชื่อคนโบ้นะ แหละแต่พูด มึงเห็นไหมว่าเสือกินหมา หมากินไก่ ไก่กินตั๊กแตน มึงเคยเห็นตั๊กแตนกินไก่ไหม ฮะ มึงเคยเห็นไก่กินหมาไหม มึงเคยเห็นหมากินเสือไหม ก็ถ้าคิดไอ้เบลอมันเบลอ แล้วตัวเล็กมันได้กินตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันแย่งมาก พิษมาก มึงเห็นอูบ้องเที่ยวเลื้อยอยู่เปล่าในป่า อูบ้องขบช้างก็ตาย แล้วพรือไม่ขบเห็บ แต่ขบอยู่ที่ใต้คางมัน ก็มันแน่จริงมันขบเห็บแต่แหละ มึงตัวตั้งเติบตั้งใหญ่ เห็นมึงวิ่งแตน แตน ป.4 ก็ไม่จบ หยิกใจมึงพลัดเหยียบขี้งัว ไอ้นู้นมันมีพิษ แล้วมึงอะ แล้วถ้ายักษ์กินมึงทำพรือ ขอเจ้ามือคืน เดี๋ยวมันจะมันรู้ทีว่ายักษ์แบบไหน พี่ครับ เราสู้ไว้ก่อน คนเรานี้อยู่ในความตั้งใจ พรหมาเล่มนี้ที่ผมได้มาเนี่ย เขาจะช่วยเราได้แค่ไหนอย่างไร ไม่รู้เลยครับ ไอ้นั้นแล้วแต่น้องกบสันว่าสู้ก็สู้ พี่หิวแล้วยังพี่บุญแก้ว หิวแล้วครับ พี่เปียก พี่บุญแก้วรอผมตรงนี้ครับ ถ้ายักษ์มารมันมาส่ง